ขอบคุณโฟกัสสนุกเกอร์
試合を頑張る。
ขอบคุณผู้การสนับสนุนทุกท่านนะครับ
めちゃめちゃ気合い入れてる。今日試合出るから。頑張って。
ตามมาด้วยนักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน เบอร์หนึ่งแห่งประเทศไทยครับรุ่น 35 กิโลกรัมครับ เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีครับ หลังจากนักมวยขึ้นเวทีไปที่เรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญโปรโมเตอร์ผู้จัดมวยในวันนี้ครับนายหัวใต้เพชรบุรีขึ้นคล้องมาลัยมวยคู่นี้เลยนะครับ เชิญนะในหัวครับ พี่ใต้ไปไหนอ่ะ เอาน้องขึ้นไปด้วยน้องมันวิ่งมาหยุดอยู่แล้วคนนี้ เอ้ยวิ่งจริงๆไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเล็กเนี่ย วันที่1วันที่16กูวิ่งล่างวิ่งบนด้วยนะเนี่ย ในหัวใต้ครับผู้เราจับวันนี้แล้วก็ขนมจีนนะขนมจีนยังมีนะทานได้นะครับ ทานกันให้อิ่มไม่ต้องไปทานอาหารที่บ้านนะครับ ในหัวใต้เพชรบุรีของเราท่านนี้ครับเมื่อคืนก็มาอยู่ที่โคราชวันนี้ต้องกลับมาที่นี่อีกพรุ่งนี้ทำงานอีกแล้วครับขอขอบคุณครับในหัวใต้เพชรบุรีครับ โอเคครับ ขอบคุณครับน้องมวยพร้อมนะพร้อมแล้วครับผมแล้ว ยังไงครับยังไง น้องเล็กพานสมบูรณ์ก็เอาเดิมพันของคู่ผู้หญิงของคุณครับ น้องเล็กสตตายของเตย ชยา ตัวบุกไก นักสู้บ้านแหลมบ้าแดง เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีครับ กองเชียร์ครับตามสบายครับทั้งแดงและน้ำเงินนั่นเชียร์กันได้เลยนะครับเขาไม่ว่าอยู่แล้วครับบัวหญิงบัวหญิงมานั่งคอยบัวหญิง 50,000 50,000 ทุนการศึกษาหรือว่ารางวัลพิเศษ 50,000 นะ
น้องเล็ก
ต่อไป
สกไตคลองเตยกับ ชัยย่าโตบุกไก่ มานั่งรอบนเวทีให้การรับรองได้เลยนะครับ
เช้ามีการชั่งน้ำหนักกันด้วยนะคู่นี้นะมาชั่งน้ำหนักกัน
ครับ
จาก 48 กิโลเนี่ยมาเกินกันนิดหน่อยผมดูเฟซแล้ว แล้วก็มาลดเข้าเวท แดงนักสู้นะน้ำเงินนี่ก็เพชรเมืองสิงห์
กับ
สุดยอดเมืองไทยเป็นแชมป์ประเทศไทย พี่นนท์บ้านแรมบ้าครับมาหาทางด้าน พี่สมเด็จครับพี่นนท์บ้านแรมบ้าครับพี่นนท์ครับพี่นนท์อยู่ไหนครับมาตรงนี้หน่อยครับ
ครับ ยกที่หนึ่ง ของมวยคู่ที่ท่านรอคอยครับ ฝ่ายแดงนักสู้บ้านลำบากเงิน เมือง เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีครับ ของจริงฮะไม่ได้ซ้อมโชว์ฮะของจริง และทราบข่าวคร่าวๆมาว่าเพชรเมืองสิงห์นี่จะขยับเวท ไปชกมวยรอบ เพื่อชิงเวทีของแมกมา Muay Thai ครับ หมดยกที่หนึ่งครับ ฝ่ายแดงนักสู้บ้านลำบ้านเงิน เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรี
คู่ต่อไป คู่มวยหญิงชิงแชมป์ แล้วก็ พูดง่ายๆว่าเดิมพัน 50,000คู่ต่อไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ชนะศึกสาครยิมกับ จามอนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมก็เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะ
ครับ
ฝากรายการมวยต่างๆโอ้เปรียบมวยอย่าลืมนะ25นี้ครับวันเสาร์
เอามวยเยอะ
ที่การกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทราที่การกีฬาของชลบุรีครับ
เอามวยเยอะมวยเยอะ
เกือบไปแล้วเปรียบมวย25และช่วงสงกรานต์ครับ11 12 13
ครับ
ไปชมดูมวยฟรีด้วยนะเปิดให้ชมฟรีนะครับ ที่หน้าศาลากลางของจังหวัดชลบุรีช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ พี่น้องที่เดินทางกลับภูมิลำเนาก็ขอให้โชคดีไม่ไปไหนก็เที่ยวที่หน้าศาลากลางชลบุรีครับพี่เลี้ยงลงยกที่2
ฝ่ายแดงนักสู้บ้านลำบากเงินเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรี ก็พี่น้องแฟนมวยจะไปนมัสการรอยพระบาทที่เขาที่กูนะเหลือ2 วันนะ20 กับ 21นะ20 กับ 21 2 วันนะไปนมัสการรอยพระบาทกันได้เนาะ มาชมกันต่อครับ เอาไป2 รอบแล้วหาที่เดิมป่ะ แหม ไปตรงช่วงผมนอนพักเลย วันนั้นแหละนำว่าไปเจอผมกำลังพูดอยู่พอดี บนเวทีกันต่อครับ หมดยกที่สองครับ
ครับ เพชรเมืองสิงห์เวลาที่เหลืออยู่นี่ไม่รู้ว่าแพ้หรือชนะเขาต่อยเหมือนผมตอนต่อยมวยเลยนะครับ สมัยก่อนผมต่อยมวยถามที่เดือนดูได้ประวัติย้อนหลังๆสมัยอยู่เมืองญี่ปุ่น โธ่ ไม่มีชมกันบ้างเลยเนาะ ใครตาจอดก็บอกสมัยก่อนตาจุดต่อยพริ้วมากกว่านี้อีกเยอะ มีแยบมีหนีมีกระโดดลงเวทีก็เคยมาแล้วครับ วันที่เก่าไฟในการพฤษภา พี่น้องจัดมวยรวมๆกระตังขึ้นมาแล้วจัดมวยสักครั้ง29 พฤษภาครับ อย่าลืมนะครับรายการเปรียบมวย 25 นี้ที่การกีฬาของจังหวัดชลบุรีนะครับ นำนักมวยไปเปรียบกันเยอะๆครับงานด้วยกัน3 คืนครับ ต่อไปยกที่3ครับคู่ต่อไปนะ 50,000 ครับคู่มวยหญิงของประเทศญี่ปุ่นกับเมืองไทยเรานะครับ น้องเล็กสกต่ายคลองเตยครับ นำโดยเพชรหนึ่งสิทธิ์อนะแล้วก็ระยะครับ ตัวบุกไกลจากญี่ปุ่นเพิ่งมาเมื่อคืนนี้เองนะญี่ปุ่น
เจอนะพี่เลี้ยงลงครับ
ว่าโต้เขาหน่อยโต้หน่อยแดงโต้ ว่าปล่อยเข้าไป
ยกที่3ครับ
ไปเด้อไปเด้อ
หมดยกที่3ครับ กำลังมันฮะอย่างนี้ฮะ
น้องเล็กสกต่ายคลองเตยกับ ใครนะครับ ตัวบุกไก่นะนักคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปปิดท้ายด้วยชนะศึก สุดสาครมวยไทยยิมชิงแชมป์กับจามอน สามารถพยัคฆ์อรุณยิม ที่แยงเท่าไหร่ครับยัดอาชีพเท่าไหร่ครับแดงครับบอกเลยครับ กี่หมื่นครับ อย่าเขาเก็บรั้ว อย่าไปยุ่งเขา
เออ โหรีบหันไปมองเลยว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง
เขาเก็บรั้ว เขาหันไปเก็บรั้วเพื่อเราได้เห็นเมน
อ๋อ
สิ่งที่พักพิงสุดท้ายมาอยู่ตรงนั้น จะได้ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน แหลมๆนั่นไม่ใช่สวรรค์นะเมน ดีพวกในเมนพวกว่าเราก็ไป
เมื่อไรจะจบทีเนาะกูจะนอนบ้างวางงี้บ้าง
จัดมวยบางคนชอบมวยมีนะในนั้นนะ
ฮะ
คนในเมนเนี่ย
อ๋อ อ๋อนอนกลางวัน
คนในเมนเนี่ยอาจจะมีชอบมวยบ้างก็ได้นะครับ
อ่า
ถึงให้ตีสังกะสีดังๆ
พี่เลี้ยงลงครับเชิญครับพี่เลี้ยงครับ
เขาเชียร์เขาอย่ายุ่งเขา
ยกที่สี่ครับ หมดยกที่ 4 ครับ
ที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีมวยให้ชมในวันที่ 8 นะครับ 8 เมษายนครับ ไปดูแลมโบ้สิทธิ์บนไข่กับพริกไทยดำสิทธิ์วาโอนะครับ เมืองฟ้าเล็ก TR อินลูเลชั่นกับเม็ดเงินเพชรบ้านไร่ มัจฉานุสองสุภัทโทกับธนพัฒน์ศักดิ์สมชาย ปีนี้งานแห่พญายมนะครับพี่น้องต้องดูเลยอูดน้อยครับ LKD มวยไทยกับหนุ่มเมืองจันทร์ศักดิ์ชำนิเพชรเมืองช้างโชคพิทยากับเสือตะ เกียรติบุญเกิน นะ ร้อยเหลี่ยมเพชรใต้เพชรบุรีกับก้องพนัสนองอนุวัฒน์ยิม VIP สิทธิ์จ่าต้นกับใจเด็ดสอล่มเย็นนะครับ กล้าขุนศึกสทเบาบางละมุงกับเพชรรุ่งเรืองใต้เพชรบุรี พิชิตชัยลูกห้องหินกับหยกเพชรสอศักรินครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับ
กับเวลาที่เหลือครับ หมดยกสุดท้ายครับ
แดงชนะคะแนนครับ รับถ้วยนะ มวยทั้งคู่มารับถ้วยกัน